สวัสดีค่ะ ปานปวีณาจากเครือข่ายคนไทยไร้พุงค่ะ
สวัสดีครับนิพัฒน์สิทธิ์จากเครือข่ายคนไทยไร้พุงครับ
ค่ะ ช่วงนี้นะคะสถานการณ์โควิดก็ทำให้หลาย ๆ คนนะคะ มีความวิตกกังวล แล้วก็เครียดนะคะ แล้วก็หลาย ๆ ท่านเนี่ยก็เลือกที่จะกินคลายเครียด
ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยวันนี้ก็เลยมาคุยกันว่าไอการกินเนี่ยมันช่วยคลายเครียดได้จริงไหม
ครับผมเลยเนาะก็ก่อนอื่นเลยเราต้องมาคุยกันที่ว่าสภาวะเครียดหรือว่าความวิตกกังวลในเรื่องต่างๆนั้นเราเรียกว่าเป็นสภาวะทางเกี่ยวกับจิต
อือฮึ อืม
ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องปกติที่สามารถเกิดขึ้นได้แต่ละคน
อืม
ความเครียดจะเกิดส่วนใหญ่จะเกิดจากการที่ว่าหนึ่งเราไม่ได้วางแผนรับมือในสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกระทันหันหรือว่าเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถคาดเดาและเกิดขึ้นได้
อือฮึ
ฉะนั้นเนี่ยเมื่อมีสิ่งที่ไม่คุ้นเคยเกิดขึ้นมาเนี่ยจะทำให้เราเกิดอาการเครียดมากขึ้นซึ่งความเครียดนี้จริงๆมันมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับลองสังเกตไหมครับว่าเวลาเราทำงานถ้าเกิดว่าสบายเกินบางครั้งงานก็อาจจะเสร็จไม่ตามเวลา
อืมอืม อืม
แต่พอมีเรื่องความเครียดเข้ามาอย่างคุณปาถ้ามีความเครียดเข้ามาเรื่องงานเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะก็จะยิ่งทำให้เราต้องโฟกัสกับตัวงานมากขึ้นนะคะแล้วก็ถ้ามีตัวเรื่องของ
ครับ
deadline หรือว่าเรื่องของความเครียดเนี่ยเราก็จะค่อนข้างที่จะ push ให้งานเนี่ยมันเสร็จได้เร็วมากขึ้น
ครับก็จะเห็นนะครับว่าความเครียดก็ถือว่ามีข้อดีของมันเช่นกัน
อือฮึ
แต่เมื่อไหร่ที่มีมากเกินไปจริงๆตัวนี้ความเครียดจะทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงของพฤติกรรมค่อนข้างมาก
อืม
นะครับผมซึ่งในวันนี้เนี่ยจะมีการคุยกันในเรื่องของอาหารที่สร้างความผ่อนคลายแต่เราจะไม่พูดนะว่าอาหารสามารถคลายเครียดได้แต่ผมขอเรื่องนึงก่อนที่มีความสำคัญไม่แพ้กัน
อือฮึ อืม ค่ะ
เราจะมาพบว่าคนที่มีความเครียดมากๆหรือเครียดเรื้อรังเครียดต่อเนื่องนั้น
อืม อืม
จะมีความผิดปกติในเรื่องของพฤติกรรมได้ในบางคนโดยเฉพาะบางคนจะใช้เรื่องของการกิน
ค่ะ อ่ากินแก้เครียดกินมันไปเลยแล้วก็
ใช่ครับผม
หายเครียดเออค่อยไปคิดทีหลัง
เดี๋ยวพอไปเคลียร์ทีหลัง <laughs> ครับ
นะ <laughs> คะ
ก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องปกติไหมสิ่งที่เกิดขึ้นกับทุกคนที่มีอาการเครียดแล้วกินนั้นถือว่าเป็นเรื่องปกติครับ
อือฮึ อือฮึ
เพียงแต่ว่าในสิ่งที่คุณสามารถเลือกกินได้นั้นคุณสามารถเลือกได้แล้วก็อย่าปล่อยตัวเองมากจนเกินไปจนทำให้อาการเครียดแล้วกินนั้นส่งผลกระทบต่อสุขภาพในระยะยาวที่มากเกินไปนะครับตัวนึงที่เคยเจอเลยแล้วจะมักจะเจอบ่อยๆครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
เมื่อคุณมีความเครียดเกิดขึ้นคุณมักจะมีแนวโน้มในการเลือกอาหารที่มีพลังงานสูงโดยที่ไม่รู้ตัวจะสังเกตได้ว่าเวลาเราเครียดนั้นเนี่ยเรามักจะกินเป็น บางคนจะไปสายพวกอาหารที่เป็นอาหารฟาสต์ฟู้ด
สายหวาน
อาจจะเป็นฟาสต์ฟู้ดก่อน
อ้าวเออ
<laughs> ก็จะเป็นพวกเฟรนช์ฟรายเบอร์เกอร์พิซซ่าหรืออาหารที่มีไขมันสูงน้ำตาลมากหรือว่าบางคนเนี่ยจะรู้สึกตัวเองดีขึ้นเมื่อได้รับประทานอาหารที่มีรสหวานเช่นขนมหวานน้ำหวานน้ำชงหรือเครื่องดื่มต่างๆนะครับผมก็แนะนำว่าในช่วงที่เครียดนั้นจำเป็นจะต้องคิดเผื่อล่วงหน้าอีกหนึ่งขั้น
ค่ะค่ะ อ่าฮะ อ่า ค่ะ ค่ะ อือฮึ
ก็คือเราไม่ทำตามความต้องการตัวเองแบบนั้นว่าปุ๊บต้องไปสั่งพิซซ่าสั่งเบอร์เกอร์สั่งไก่ทอดอะไรมาแล้วกินทีละเยอะๆแต่ให้สั่งแล้วก็ลองบวกไอเดียนิดๆเช่นการกิน2
อืม อืม
1 1 เพิ่มผักได้ไหม
อืม อื ม
การสั่งอาหารแบบที่เป็นฟาสต์ฟู้ดแต่ว่าไม่ต้องเพิ่มเงินเพื่อเพิ่มไซส์
ค่ะ
ได้หรือเปล่าทราบไหมครับว่าอย่างเช่นเฟรนช์ฟรายห่อเล็กเพิ่ม10
อือฮึ
บาทไปเป็นห่อใหญ่อะ
อือฮึ
มันเพิ่มพลังงานมาถึง300กิโลแคลอรี่เลยนะ
อืม
มันไม่ได้แปลว่าห้ามกินครับในช่วงที่เครียดคุณสามารถกินได้แต่ว่าอาจจะต้องดูปริมาณนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วอย่างเฟรนช์ฟรายหรือพวกของขบเคี้ยวอ่ะมีน้อยก็หมดมีมากหมดไหม
ค่ะ อือฮึ หมดเหมือนกันค่ะ
ก็หมดเหมือนกันครับผมฉะนั้นเนี่ยคุณก็ต้องมีสติในการสั่งอาหารในส่วนนี้ก็จะทำให้การกินครั้งนั้นที่เป็นการกินตามใจตัวเองแต่ว่ามันจะไม่ส่งผลเสียต่อสุขภาพที่รุนแรงมากจนเกินไปครับครับอย่างที่ผมบอกนะครับว่าผมจะไม่มีการพูดว่ากินอาหารเพื่อคลายเครียดได้เพราะว่ามันเป็นเรื่องของอารมณ์แล้วก็การกินเท่านั้นฉะนั้นเนี่ยอาหารบางส่วนเราพบว่ามีบางตัวที่สามารถช่วยให้เราเกิดความรู้สึกผ่อนคลายได้
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
และอาจบรรเทาอาการเครียดให้ได้ในบางคน
ค่ะ
ฉะนั้นที่จะพูดต่อไปนี้เนี่ยไม่ใช่ทุกคนนะที่ว่ากินแล้วอาการเครียดจะดีขึ้นแต่ว่ามันอย่างน้อยๆเนี่ยอาหารเหล่านี้เนี่ยมันเป็นอาหารที่เหนี่ยวนำให้อารมณ์ในช่วงนั้นมีความผ่อนคลายมากขึ้น
ใช่ อือฮึ
และอาจจะผ่อนตัวเองจากภาวะเครียดเหล่านั้นได้เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าอาหารอะไรบ้างที่ถ้าเกิดเลือกบริโภคแล้วอาจจะช่วยให้ผ่อนคลายบ้างครับ
ค่ะสำหรับตัวแรกเลยนะคะก็คือนมนั่นเองค่ะอาจจะเคยได้ยินที่คนเขาให้กินแบบดื่มนมอุ่นๆก่อนนอนอะไรอย่างนี้นะคะก็คือตัวนมเองอะค่ะมีกรดอะมิโนตัวหนึ่งนะคะที่ชื่อว่าทริปโตแฟนนะคะโดยตัวเนี้ยทริปโตแฟนเนี่ยค่ะมันจะเป็นกรดอะมิโนนะคะที่เป็นสารตั้งต้นของสารที่ทำให้ร่างกายเกิดความสงบก็คือเซโรโทนินนะคะแล้วก็เอาไปผลิตฮอร์โมนตัวนี้ตัวหนึ่งที่ชื่อว่าเมลาโทนินที่ช่วยทำให้เหมือนกับเราเนี่ยรู้สึกง่วงนอนแล้วก็นอนหลับได้ดีมากขึ้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องดื่มประเภทหนึ่งนะคะที่ช่วยทำให้เราผ่อนคลายความเครียดหรือว่าทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายได้
แล้วก็ทำให้นอนหลับได้ดีขึ้นด้วยนะฮะซึ่ง
นะคะ ใช่ค่ะ
ขอเสริมเล็กน้อยแล้วกันนะว่านมวัว
อือฮึ อืม
ก็จะมีทั้งสูตรปกติซึ่งคนที่ดื่มนมแล้วไม่มีอาการข้างเคียงเช่นท้องอืดท้องเสีย
ค่ะ อ่าฮะ
ก็สามารถเลือกดื่มนมจืดนมเพราะมันในสูตรปกติได้
ใช
แต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องการดื่มนมวัวแล้วเกิดอาการไม่สบายท้องไม่สบายตัวเนี่ย
่ อืม
ผมก็จะแนะนำให้ทดลองเป็นนมสูตรพวก no lactose หรือว่า lactose free ก่อนเพราะนมตรงนี้เนี่ยจะไม่มีแลคโตสแล้วก็จะไม่ทำให้เกิดอาการท้องอืดหรือว่าเกิดการไม่สบายตัวหลังจากการดื่มได้ครับก็ใช้นมอะไรก็ได้ในการอุ่นเพื่อดื่มก่อนนอนให้นอนหลับได้ครับผม
ค่ะ อือฮึ อืม ค่ะโอเคค่ะงั้นสารตัวอาหารตัวต่อไปเลยนะคะ
ครับนอกเหนือจากการดื่มนมนะฮะก็จะมีขนมหรือว่ามีของว่างตัวนึงที่หลายๆคนอาจจะชื่นชอบนะฮะก็คือช็อกโกแลตนั่นเองครับ
อืม ค่ะ
ช็อกโกแลตก็จะมีการผลิตจากตัวเมล็ดโกโก้เองซึ่งจะมีสารต้านอนุมูลอิสระมากมายพวกสารกลุ่มฟลาโวนอยด์สารคาเทชินนะฮะแล้วก็ที่สำคัญมีงานวิจัยเพิ่มเติมว่าช็อกโกแลตเนี่ยจะมีสารพวกกลุ่มฟีนิลเอทิลเอมีนนะฮะซึ่งอาจจะช่วยกระตุ้นนะครับให้ร่างกายมีการหลั่งเอนโดรฟินซึ่งเป็นฮอร์โมนแห่งความสุขออกมานะครับบางครั้งเนี่ยการบริโภคช็อกโกแลตเนี่ยจึงสามารถสร้างความผ่อนคลายแล้วก็
อือฮึ อือฮึ อืม อืม
ทำให้เกิดความง่วงนอนหรือว่ารู้สึกผ่อนคลายสบายตัวได้ดีกว่านะครับบางคนก็ใช้วิธีการเป็นบริโภคทั้งนมแล้วก็ช็อกโกแลตเลย
ค่ะ ก็คือเป็นโกโก้
โกโก้ใส่นม
ก็ได้อะโกโก้ใส่นมก็ได้นะคะแต่ว่า อันนี้ก็อาจจะต้องระวังนิดนึงเนาะอย่างช็อกโกแลตเองเนี่ยก็จะมีรสชาติหรือว่าความหวานที่เกิดจากน้ำตาลนะคะค่อนข้างเยอะถ้าเลือกเป็นแบบว่าสูตรทั่วไปเนาะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็จะแนะนำว่าถ้าจะให้ดีเนี่ยก็คือกินเป็นพวกดาร์กช็อกโกแลต
ครับ อ่า
อันนี้ก็จะดีกว่านะคะ ค่ะ ค่ะอาหารอีกประเภทหนึ่งนะคะที่ช่วยเรื่องของความผ่อนคลายได้นะคะก็คือกล้วยหอมนั่นเองนะคะหรือว่าจะเป็นกล้วยประเภทอื่นๆก็ได้นะคะตัวกล้วยเองเนี่ยก็จะมีแร่ธาตุนะคะที่ชื่อว่าแมกนีเซียมนะคะที่จะช่วยปรับสมดุลในเรื่องของการนอนนะคะแล้วก็มีผลในเรื่องของการสร้างเมลาโทนินนะคะซึ่งเป็นสารที่เกี่ยวข้องกับการนอนหลับนะคะแล้วก็นอกจากนี้แล้วเนี่ยกล้วยก็ยังมีทริปโตแฟนด้วยแต่ว่าอาจจะไม่ได้เยอะมากนะคะซึ่งอันเนี้ยก็สามารถที่จะเอามากินเพื่อที่จะสร้างความผ่อนคลายได้เหมือนกันนะคะแต่นิดนึงนะคะไอตัวกล้วยหรือว่า เพิ่มเติมเนาะเมื่อกี้เรายังไม่ได้บอกไปพวกอาหารเองที่จะกินก่อนนอนดูเหมือนจะมีอาหารที่จะกินก่อนนอนทั้งนั้นเลย
ครับ
ใช่แต่ว่าการกินอาหารก่อนนอนอาจจะต้องเว้นระยะเวลาหน่อยนะคะให้อยู่ที่ประมาณสัก 3-4 ชั่วโมงนะคะระหว่างอาหารมื้อสุดท้ายกับระยะเวลานอนไม่งั้นเราจะมีปัญหาเรื่องกรดไหลย้อน
ครับ ครับก็ต้องหลีกเลี่ยงเรื่องของพฤติกรรมการกินแล้วก็ไปนอนเลยแล้วกันเนาะ
นะคะ โอเคตัวสุดท้ายที่คิดว่ากินแล้วกินก่อนนอนได้นะคะก็คือตัวคาโมไมล์
ครับผมคาโมไมล์เป็นสมุนไพรตัวหนึ่งที่เป็นพวกดอกไม้แล้วกันเนาะ
ค่ะ
เป็นคาโมไมล์เนี่ยจะเป็นสามารถนำมาผลิตในการชงชาได้
อือฮึ
แล้วก็ชาคาโมไมล์เองเนี่ยก็คือมันจะมีพวกสารกลุ่มเทอร์พีนอยด์สารฟลาโวนอยด์ซึ่ง
อือฮึ
สร้างความผ่อนคลายแล้วก็ทำให้เป็นสารต้านอนุมูลอิสระซึ่งช่วยในเรื่องของร่างกายระบบต่างๆได้นะครับ
ค่ะ
มีงานวิจัยในเชิงของทางด้านแพทย์แผนโบราณว่าการดื่มชาคาโมไมล์เนี่ยสามารถช่วยทำให้เกิดอาการคลายเครียดแล้วก็ลดความวิตกกังวลได้นะครับแล้วก็มีผลต่อเรื่องของการหลั่งสารพวกเซโรโทนินโดปามีนซึ่งเป็นสารระบบเป็นสื่อพวกสารสื่อประสาท
อือฮึ อืม อือฮึ ค่ะ อืมอืม
ที่มีบทบาทต่อเรื่องของการนอนและความเครียดต่างๆด้วยนะครับก็ฉะนั้นชาคาโมไมล์ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่สามารถเลือกในการบริโภคได้เพื่อให้เกิดความผ่อนคลาย
ค่ะ อือฮึ ค่ะมันว่าไม่ได้มีแค่เขาเรียกสารที่อยู่ในนั้นนะมันน่าจะมีเรื่องของกลิ่น
นะครับ ครับ
อะไรอย่างนี้ด้วยเนาะที่จะช่วยทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ลักษณะถ้าพูดโดยรวมๆแล้วเนี่ยมันเหมือนกับว่าถ้าเราอยากจะคลายความเครียดหรือว่าผ่อนคลายอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนึ่งเลยเนี่ยอาจจะต้อง ลดความวิตกกังวลแล้วก็เรื่องของการพักผ่อนให้เพียงพอก็จะช่วยได้เหมือนกันเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะเนาะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอันเนี้ยเรื่องของอาหารการกินนะคะการกินคลายเครียดก็ไม่ได้เขาเรียกอะไรไม่ได้เชิงว่าจะช่วยว่ากินอันนี้แล้วจะหายเครียดเลยเนาะมันเป็นเหมือนวิธีการที่จะทำให้เราเนี่ยไปโฟกัสบางอย่างหรือว่าอย่างอื่นเพิ่มเติมทุกครั้งที่เครียดอะค่ะเราก็จะแนะนำว่าเราอาจจะต้องลองไปหาสาเหตุดูว่าอะไรเป็นสาเหตุของความเครียดนั้นๆเนาะแล้วก็จัดการกับความสาเหตุของความเครียดนั้นๆให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นได้นะคะ
ใช่ครับ โอเคครับ
โอเคถ้าไงวันนี้นะคะก็ลองดูนะคะอาหารที่เราแนะนำนะคะที่ช่วยผ่อนคลายทำให้เรารู้สึกสบายนอนหลับสบายนะคะก็ลองไปปรับใช้ดูนะคะลองไป หา กินเพิ่มเติมดูได้นะคะแต่ว่าเบื้องต้นเลยเนี่ยก็คือเน้นย้ำเรื่องของระยะเวลาการกินนะคะกับการนอนให้ห่างกันนิดนึงนะคะไม่งั้นเราจะกรดไหลย้อนก็จะถามหาได้นะคะโอเคถ้าไงวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากเลยนะคะที่ติดตามนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ ได้ครับ สวัสดีครับ